สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแกะซองสุ่ม Caking Gochizo ครับ Caking Gochizo นะครับก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับที่ทำให้ masked rider Gavv เนี่ยสามารถเปลี่ยนร่างฟอร์มไปเป็นร่างสุดเท่ ได้นั่นก็คือร่าง Caking Form นั่นเองนะครับผมหรือเรียกอีกอย่างนึงว่าเป็น ร่างแห่งคำสัญญากับคุณซาจิกะนะครับผมเพราะว่าอยากจะกลับไปกินเค้กกับคุณซาจิกะก็เลย แบบเปลี่ยนร่างฟอร์มนี้มาต่อสู้กับศัตรูนะครับผม คือส่วนตัวผมเนี่ยผมเพิ่งดูถึงตอนนี้นะครับก็เลยไหนๆซื้อมาดองไว้นานแล้วประมาณเดือน2เดือนแล้วนะก็หยิบมาทำรีวิวแล้วกันนะครับผมก็เป็น Gochizo ที่ เป็นรูปแบบ2สุ่มนะครับอันเนี้ยเป็นรูปแบบ2สุ่มนะก็จะมีสุ่ม2หน้า2แบบนะครับก็คือแบบปกติหน้านี้ นะหรือจะเป็นหน้าพิเศษก็คือหน้าแบบเค้กโกดแบบนี้นะครับผม โดยที่เจ้า Caking Gochizo เนี่ยมันจะอยู่ใน DX Rider Gochizo Series 03 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเซตซีรีส์ซองสุ่มของเขาจะมีทั้งหมด4แบบแต่ว่าผมซื้อแยกมาเป็นแบบเดียวนะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหาอยากได้เจ้าซองสุ่มแบบนี้นะที่เป็นตัว Caking นะผม ขอไม่แนะนำให้เพื่อนๆไปตามหาตามล่าแล้วนะเพราะว่าตอนที่ผมซื้อเนี่ยเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วนะครับผมราคามันขึ้น เนื่องจากว่าของมันน่าจะมีมาน้อยอ่ะแล้วคือมันขาดตลาดหรือยังไงผมไม่ชัวร์แต่ตอนที่ผมซื้อมันราคา500กว่าบาทอะทุกคน คือมันแพงมากแต่ด้วยความที่อยากได้ตอนนั้นเนาะแบบเห็นร่างฟอร์มใน Facebook แล้วเห็นเฮ้ยมันเท่อะก็เลยซื้อนะครับผม ถ้าใครที่แบบอยากได้แล้วไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแบบเป็นหน้าพิเศษอะไรเงี้ยผมแนะนำให้ไปซื้อกับเซตที่เป็นตัวดาบดีกว่านะครับผมก็คือมันจะได้ทั้งดาบแล้วก็ได้ทั้งตัว Gochizo ด้วยนะก็จะถูกกว่าไหมไม่ชัวร์แต่คิดว่าน่าจะหาง่ายกว่าที่เป็นซองสุ่มแบบนี้นะครับหรือใครที่รอได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผม เห็นในข้อมูลน่ะก็คือตัว Caking Gochizo เนี่ยเดี๋ยวมันจะออกในรูปแบบของตัว Talking Gochizo ออกมานะครับซึ่งมันก็จะมีเสียงในตัวเองไปรอเก็บแบบนั้นน่าจะดีกว่านะครับผมโอเคกลับมาเรื่องของเราเนาะก็เรื่องของเราวันนี้นะครับผมก็จะมาแกะซองสุ่มนะว่าจะได้หน้าไหนนะโดยที่อย่างที่บอกนะว่าเจ้า Caking เนี่ยก็จะอยู่ในตัว Gochizo ซีรีส์03นะครับ ก็ มาดูกันว่าวันนี้จะได้หน้าพิเศษหรือจะได้หน้าปกติแต่ส่วนตัวผมไม่ซีเรียสนะครับว่าจะได้หน้าไหนเนาะ ก็ หน้าซองเป็นซองขนมตามสไตล์ของ เล่นกาบุ <laughs> คือผมไม่ชอบอะจริงๆคือผมไม่ชอบขัดใจมากเลย คือมันเก็บลำบากอะ เนาะด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไรคือแบบเป็นเหมือนซองขนมทั่วไปนะครับนี่ ก็มีข้อมูลของตัวของเล่นนั่นแหละ คือ ซื้อไอเดียเขาแหละที่เขาทำเป็นตัวแบบนี้เนาะแต่ไม่ชอบ <laughs> อ่ะแล้วก็หลายๆคนนะครับถามเข้ามาว่าแกะยังไงไม่ให้แบบ ขาดนะก็คือบางคนที่ไม่ได้เก็บถุงไม่ได้เก็บอะไรต่อเนี่ยจะฉีกแควกแบบนี้ก็ได้นะครับแต่สำหรับตัวผมที่จะเก็บซองเอาไว้นะก็จะฉีกแบบนี้ฉีกออกมาแบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปแกะซองกันดีกว่านะครับไปสุ่มกัน มาครับก็แกะได้ครั้งเดียวนะผิดพลาดประการใดผมขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้เลยกันนะครับผม มาแกะกันนะครับมาลองแกะจะขาดไหมเนี่ยตื่นเต้นอ่ะคือ ไม่ได้ตื่นเต้นว่าจะได้หน้าพิเศษหรือหน้าธรรมดานะ กลัวขาด <laughs> ก็อย่างเดียวกลัวขาด อ่ะเดี๋ยวหาเหลี่ยมกัน ได้แล้วพร้อมยังทุกคน 1 2 3อุ๊ย ขาดแล้วอุ๊ยแป๊บนึงทุกคนมัน อ๋อไม่เป็นไรเพราะว่าหน้ามันก็จะแอบอยู่ข้างในถูกปะ แป๊บนึงนะหาที่เอาออกก่อน พาออกมามาใส่ออกมา อุ๊ยมันใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ยผมคิดว่ามันอันนี้เดียวอันเบลอเลย นี่นะครับโอ้โหเป็นเค้กพันมาด้วยแกะไงวะ เดี๋ยว ได้ละนี่นะครับผมมาแล้วเค้กอุ๊ยแป๊บนึงนะเหมือนจะได้ตา โกรธเหรอ ทุกคน ใช่ป่าวะอ๋อไม่คือตาปกติ <laughs> นี่นะครับ ลักษณะไม่ใช่สัญลักษณ์ลักษณะของตัว Caking Gochizo นะครับจะเป็นเหมือนรูปร่างเค้กเลยนะสีขาวจั๊วะเลยนะสวยนะสวยผมชอบอ่ะ แล้วก็จะเป็นเหมือนมีเชอร์รี่สตรอเบอรี่ไว้ตรงหน้านะครับผม อ่ะมาลองกดดูนะผมจะได้หน้าพิเศษหรือหน้าธรรมดา1 2 3พามโอ้โหชัดเลย <laughs> หน้าปกติเหมือนเดะ <laughs> แทบไม่ต้องลุ้นเลยเนาะคือหน้าปกติจริงๆ ไม่มีความใกล้เคียงของตัวหน้าโกรธนะครับผมก็อย่างที่บอกว่าผมไม่ได้ซีเรียสนะว่าจะได้หน้าปกติหรือหน้าธรรมดาเอ้ยไม่ใช่หน้าปกติหรือหน้าพิเศษเนาะไม่ได้ซีเรียสนะขอแค่มีเล่นนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมพาทุกท่านเนี่ยไปชม วิธีการเล่นไม่ใช่วิธีการเล่นไปฟังเสียงว่าเจ้าตัว Caking เนี่ยจะมีเสียงเป็นยังไงกับตัวเข็มขัด henshin belt Gavv นะครับไป
ケーキ。
ก็จบไปแล้วครับสำหรับการแกะซองสุ่ม Caking Gochizo นะครับผมก็recap กันหน่อยว่าผมได้ตัวธรรมดานะครับผมไม่ได้ตัวหน้าพิเศษแต่อย่างใดเนาะก็อย่างที่บอกนะครับว่าใครที่กำลังมองหานะครับไม่ต้องไปหาแล้วนะซองสุ่มนะครับผมก็ไปซื้อที่เป็นตัวดาบ มันก็จะได้ตัว Gochizo Caking มาด้วยนะครับหรือรออีกสักพักหนึ่งมันก็จะ มีตัว Talking Gochizo ออกมานะครับที่ถ้าที่ผมดูมาเนี่ยมันจะออกมาพร้อมกับตัวบูเชล Gochizo นะครับซึ่งบูเชล Gochizo เนี่ยก็ไม่ได้มีขายเป็นซองสุ่มหรือไม่ได้แถมมากับ เขาเรียกว่าแถมไหมมันเป็นของแถม <laughs> มันเป็นของแคมเปญอ่ะ มันหาซื้อได้อยู่แหละแต่คือมันก็มีราคาเนาะฉะนั้นผมว่าไปซื้อคู่นั้นดีกว่านะครับผมรออดใจรออีกนิดนึงเนาะวันนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยกันนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมหน่อยนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมและถ้าใดนะครับชื่นชอบของเล่นนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Thisisatoy เอาไว้นะกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะครับผมเวลาที่ผมลงคลิปเนี่ยจะได้รู้กันนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ